น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวอีกแล้ว ทุกคนทำยังไงดี อย่าไปเด้อย่าไป เข้าไปเลยเข้าบ้านเลยสิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว อืม เข้าไปบ้านเลย น้องมาดาจะลอยไปเที่ยว
บ้านสวน
เงาะมหาลัยไหมหรือ เงาะโรงเรียนเหรอ
เอ้ย
เอา
เงาะ เงาะงายุ้มเอาให้เอ้ย
อ๋อแก
ยังมดตุกมันยังเป็นสีเขียว
ไปแล้วไปแล้วอยู่ข้างหลังพูดนะ ไปเอามาต้มไปเอามาต้ม ไกลไกลไปเอามาต้มจับเลยจับเลย เอา ไปแล้วบ่ทันแล้ว
เอาพ่อได้กลับเข้ามานี่ให้ยัง
เกือบอะไร
ไม่อยากให้ได้ค่ะมานี่
อะอะไรคือเกือบพ่อไม่รู้พ่อรู้
ก็
รองเท้า
ยัง
เอาเอามาแบ่งพ่อก่อน เอาเอามาแบ่งพ่อก่อนโอ้ยบ่กินอันนี้เยลลี่ของเด็กน้อย
ของผู้ใหญ่ยัง
ของผู้ใหญ่จ้ะ เอาเอา ลักบักม่วงพ่อไปแล้ว เอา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 เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาเจอแล้วเจอแล้วน้องมาดา เอาบักม่วงพ่อขึ้นมาเอาเอาบ่ต้องรีบบ่ต้องรีเห็นแล้วจ้าเอ๋ เห็นแล้วเห็นแล้วบ่ต้องรีเห็นคือเก่าอย่าแล่นหนีแมเอาขึ้นมาเลยไอ้ป้ากินน้ำเนี่ย กินน้ำเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยบ่บ่บ่มาดาเลียแล้ว เออ เออไวบ่กินแล้ว กินน้ำแน่กินน้ำแน่กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ เอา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  เอากินน้ำแน่ปล่อยปล่อย กินน้ำแน่
อือไปเลย
เอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
ใช่น้ำเย็น
น้องมาดาจะเอาน้ำเย็น คิดอะไรเนี่ยน้ำเย็นอะไรคิดตั้นเหรอ
ตา
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
เค
ปาดมีฮอตก้อยไข่มดแดงทุกคน
อันนี้ของ
เนี่ย
พุทผัก
เอาปูปูน้องมาดามันเล่นน้ำ
พุท
แอบมาเล่นน้ำอีกแล้ว
พุทผัก
เงี้ยกว่า
พุทผัก
บ่แม่นปูมันลอยมาเล่นน้ำ
อีหยังวะ
ปูปูน้องมาดาลอยมาเล่นน้ำ เล่นน้ำเหมือนองค์แล้วปู
ผัก
เอาเอาเอา เอาเอาน้องมาดาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ
บัวเอาน้ำให้เต็มอ่างนะพ่อ
โอ้ย
เอาเต็มน้ำให้นะ
เปิดน้ำทีมอีกแล้วปู
เอ้ยบัว
น้องมาดาเล่นน้ำอีกแล้ว
เออพ่อเอาน้ำเต็มอ่างให้ เอาเต็มอ่างให้แน่
ปูดาคักคัก บอบอ ปูสีดา เอาจะเสีย มาส่งน้องมาดาที่โรงเรียน
A B
ลากไปลากไปลากกระเป๋าไป
C D D F G
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ ในตู้เย็นมีอะไรจักรจันทร์ เว้ยพอไปกิน มีไข่ มีอะไรบ้าง
อืม
โอ้ยบอบอพอไปกิน พอจะกินข้าวมีอะไรบ้าง
มีแต่ไข่
มีแต่ไข่โอ้ยกินแต่ไข่ โอ้ยบอบอ เสียไปเปิดยังแน่เล่นน้ำอีกแล้ว
พ่อเอามาเปิดตาอย่างเงี้ย
บ่มีสายยางอย่าไปรถรถ
นู่นไปเปิดไหน
บอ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  แน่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  เป่าเอาเขาไม่ได้เอาให้ใส่น้ำ
เอาไว้
เบิ่งพ่อเฮ็ดให้ เดี๋ยวเป่าเอาไม่นั่นน่ะอีหลาเฮ็ดหยัง
อย่าใส่เกิบของมายังว่า
แม่ด่าแล้วแม่ด่าแล้ว
เฮ้ยพ่อก็ได้เกิบของมาเอาไว้นี่
เอาไปไหน
ไว้นี่
เอา
อันนี้เกิบปูนี่นะเอาเกิบปูมาใส่ให้หน่อย
แอบใส่ซื่อๆมีใครเห็นน้องมาดาไหมเอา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  เอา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  เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้นี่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  ผ่าคุ้มหัวนี่น้องมาดาเนี่ยโอ้ยผ่า คาบขนนมพร้อม รี่พ่อเห็นอย่างพ่อน้องมาดา เป่าลูกใหญ่ๆเด้อ เป่าอีกเป่าอีกพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันที่แตก มันที่แตก พอแล้วมาดามันที่แตก มันที่แตก มันที่แตกเอาเอาแตกแตก
พ่อมาแทน
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อถือกล้องอยู่ ปลาคือเป่าลูกใหญ่แต่ว่าน้องมาดาไหม
มาแต่นึง